Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy
เขาวิ่งทางตรงมาหรือไง
เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ สามสิบ กันยายน ร้อยตำรวจโทอานันท์ มหากิจอัศวกุล รองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองพัทยา ได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถยนต์เก๋งพุ่งชนรถเข็นขายของ และรถจักรยานยนต์จำนวนหลายคัน โดยเหตุเกิดที่บริเวณถนนพัทยาสายสอง หน้าโครงการคอนโดวิวทะเลหก เมืองพัทยา ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีหลังรับแจ้งจึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา รีบไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบรถยนต์นิสสันมาร์ช สีขาวหมายเลขทะเบียนหนึ่ง กไก่คระฆัง แปดห้าศูนย์ห้า กรุงเทพมหานคร พุ่งชนรถพ่วงขายน้ำ รถพ่วงขายไก่ทอด และรถเข็นขายผลไม้ ข้าวของกระจัดกระจายเกลื่อนพื้น ส่วนตัวเจ้าของรถที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ส่วนตัวคนขับรถยนต์เก๋งอยู่ในอาการคล้ายมึนเมาอย่างหนัก ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวไปก่อนหน้านี้แล้ว สอบถามนายสาครลิ้นจันทร์ อายุ สี่สิบสอง ปี พ่อค้าผลไม้ เล่าเหตุการณ์ว่าจังหวะที่กำลังยืนขายของอยู่ข้างทาง สังเกตเห็นรถยนต์คันดังกล่าว ขับมาด้วยความเร็ว ส่ายไปมา แล้วพุ่งชนเข้าที่รถพ่วงขายของริมทาง จนข้าวของกระจัดกระจายส่วนผู้ขับขี่รถยนต์อยู่ในอาการมึนเมาสุราอย่างหนัก เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวขึ้นรถไปแล้ว เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ไม่ได้เปิดเผยชื่อของผู้ขับรถยนต์เก๋ง แต่ได้ควบคุมตัวไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายต่อไป เพื่อดำเนินคดีตามกระบวนการของกฎหมาย
มาตรงเลยพี่
เขาวิ่งทางตรงมาหรือไง
ครับพี่เตะเตะเตะชนเลยพี่
แล้วจอดขายของกันอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ย
ครับจอดนี่พี่จอดนี่เลย
เขาชนรถผลไม้ก่อนหรือไง
ครับคนไม้ก่อนครับ
แล้วก็โดนมอเตอร์ไซค์แล้วก็โดนสาดหมดเลย
ครับ ครับผมกระเด็น
เขาเป็นอาการไงคนขับอะมีอาการอะไรไหม
น่าจะเมา
ฮะ น่าจะเมา
เมา